สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนทำกระเป๋าใบนี้นะคะ สังเกตนะคะว่ามีการต่อผ้าด้วย ถ้ายังไงรอชมคลิปเอสและทำตามกันค่ะ ค่ะ เรามาดู pattern กระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ สังเกตความกว้างนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สิบ นิ้ว ส่วนความยาว ห้า นิ้วครึ่ง สัดส่วนตรงนี้คือสัดส่วนก้นกระเป๋าให้เราตัดก้นอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ บล็อกชิ้นพวกนี้คือ pattern ที่เราจะมาต่อเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะคะ สัดส่วนอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วคูณหนึ่ง นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมกันค่ะ ส่วนชิ้นนี้จะเป็นชิ้นตัวหน้ากระเป๋านะคะ ส่วนชิ้นนี้จะเป็นชิ้นส่วนสันทบที่ทบไปเป็นชิ้นหลังค่ะค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ก็จะมีใยโพลีเอสเตอร์ ซึ่งใยตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ส่วนตัวนี้เป็นผ้าซับใน ตัวนี้จะเป็นผ้าชิ้นด้านหลัง ส่วนชิ้นสี่เหลี่ยมพวกนี้จะเป็นผ้ารอยต่อด้านหน้า อันนี้จะเป็นผ้ากุ้นปากกระเป๋า แล้วก็ซิปค่ะ แล้วก็ไหมปักเป็นรูปดอกไม้ ค่ะ ผ้าชิ้นนี้นะคะ เอสตัดเผื่อเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เย็บสำเร็จให้อยู่ที่ หนึ่ง นิ้วคูณหนึ่ง นิ้วนะคะ สังเกตดูว่าเอสเรียงผ้าทั้งหมด สิบ ชิ้นด้วยกันนะคะ สิบ ชิ้นเนี่ยทั้งหมดเรียงให้ได้สี่แถวนะคะ คละสีไปเลยค่ะ ขั้นตอนประกบในการเย็บนะคะ ที่เราเรียงสีกันเรียบร้อยแล้ว ให้จับผ้าสองชิ้นเนี้ยประกบกันในรูปลักษณะนี้นะคะ ด้านถูกชนด้านถูกนะคะ แล้วก็เย็บตามตำแหน่งที่เราขีดเส้นไว้นะคะ เย็บต่อไปเรื่อยๆเลย จะได้แถวในรูปลักษณะนี้ค่ะค่ะ สังเกตดูนะคะว่าเอสได้ต่อบล็อกในหนึ่งแถวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แต่ละแถวเนี่ยมาต่อให้ชนกันนะคะ ทั้งหมดสี่แถวด้วยกันค่ะชิ้นส่วนนี้คือชิ้นส่วนด้านหน้ากระเป๋านะคะ อันนี้เราได้ต่อกันเรียบร้อยแล้ว ส่วนชิ้นนี้คือชิ้นด้านหลังกระเป๋านะคะ ซึ่งตัวเนี้ยให้เราตัดอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ส่วนความยาวตรงนี้อยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาต่อกันค่ะค่ะ ชิ้นนี้เราต่อกับชิ้นด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเนากับใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ค่ะสังเกตดูนะคะไว้ได้เงากับใยโพลีเอสเตอร์เรียบร้อยแล้วทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย แล้วชิ้นส่วนของด้านหลังเนี่ยให้เราตีตารางนะคะ เราจะตีในลักษณะไหนก็ได้แล้วแต่เรานะคะ แล้วเราก็จะมาคิ้วจับกดกับใยโพลีเอสเตอร์กันค่ะ ค่ะสังเกตนะคะชิ้นตัวกระเป๋านะคะ เราได้ตีตารางเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ อันนี้คือชิ้นส่วนด้านหน้า แล้วแต่ละบล็อกเนี่ยให้เรามาตกแต่งปักดอกไม้กันนะคะ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะปักในบล็อกไหนช่องยังไงนะคะ เดี๋ยวเอจะมาสอนปักดอกไม้นะคะ วิธีปักดอกไม้นะคะ ให้เราวาดโครงร่างของก้านดอกไม้ก่อน ค่ะนี่คือพื้นหน้าด้านหน้านะคะ ปักใกล้เคียงกับด้านหลังเลย ซึ่งด้านหลังเนี่ยเอได้ปักก้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปักเป็นพวงฝรั่งเศสเป็นรูปดอกไม้กันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกระเป๋ากันนะคะ เราแค่สันทบอย่างนี้ แล้วก็เย็บเส้นตรงๆ แล้วก็เย็บตัดก้นค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ซับใน วิธีเย็บจะเหมือนกันเลยนะคะ เย็บด้านข้างแล้วก็ตัดก้นค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมากุ้นปากกระเป๋ากันนะคะ อันนี้เป็นผ้ากุ้น ให้ระวังผ้ากุ้นเริ่มต้นอยู่ที่ด้านหลังเลยนะคะ ค่ะ ผ้าชิ้นนี้คือเป็นผ้าที่มาปิดหัวท้ายซิปนะคะ ให้เราเย็บซ้ายขวาย้ำหัวย้ำท้ายนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้กุ้นขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดซิปกันค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าด้านหน้าเนาะ อันนี้ติดซิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูผลงานด้านในนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นผลงานด้านหลังค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะ ผลงานของเอสมันน่ารักไหมคะ ถ้ายังไงทำตามเอสนะคะ ขอบคุณค่ะ